เป็นผู้หญิงมันไม่เคยง่าย ต้องออกกำลังกาย ดูแลตัวเองอยู่เสมอ ออกกำลังกายท่าไหนดีสุด firm สุด เราก็ทำหมด แค่ใส่ sport bra ออกกำลังกายยังไม่กล้าเลย จะเห็นแผลเป็นตรงนั้นที่เรากังวลไหม
วันนี้มาปรึกษาเรื่องอะไรครับ
แผลเป็นใต้ราวนมค่ะ
อ๋อ เกิดจากการผ่าตัดศัลยกรรมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะนี้เขาเรียกแผลเป็นผังผืดนะครับ ไม่ใช่คีลอยด์ก็การรักษาเนี่ยก็จะไม่ยากเท่าคีลอยด์ผังผืดถ้าเป็นสีขาวเนี่ยอาจจะใช้จำนวนครั้งที่เยอะหน่อย แต่สามารถที่จะทำให้กลับมาเรียบแล้วปกติได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งความนูนอาจจะมีความนูนนิดหน่อย หมออาจจะต้องฉีดยาเพื่อสลายผังผืดให้ผิวเรียบ และใช้ตัวโปรแกรม PicoWay Resolve ครับ ยิงเกลี่ยผิวให้เรียบเนียนเสมอนะครับนะโดยปกติก็ทำประมาณ 8-12 ครั้งนะครับ ถึงจะเรียบเนียนดีนะครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้หลังทำเนี่ยต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
หลังทำเลเซอร์ตัวนี้ง่ายมากเลย เนื่องจากเป็นเลเซอร์ที่ออกแบบมาใหม่นะครับ หลังทำเนี่ยแทบไม่มีผลข้างเคียงเลยครับนะก็จะเพียงแค่แดงๆอยู่ประมาณสัก 5-7 วันนะครับ รอยแดงจะค่อยๆจางแล้วก็หายไป นี้การดูแลหลังทำเนี่ยหมอจะให้ตัวครีมที่ช่วยลดอาการแดงไปทา และป้องกันการอักเสบนะครับ ทาเพียงแค่ 7 วันเท่านั้น รอยแดงก็จะหายไป ผิวจะกลับมาเรียบเนียน แล้วเดี๋ยวหมอก็จะนัด follow up ประมาณ 1 เดือนมาทำซ้ำครับ
ลืมไปเลยว่าเคยมีแผลเป็น